สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวกรอบป้ายทะเบียนนะครับซึ่งผมขอจำแนกกรอบป้ายทะเบียนออกเป็น3ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือกรอบแบบไม่กันน้ำนะครับตัวอย่างจะเป็นประมาณนี้นะครับ กรอบไม่กันน้ำก็คือกรอบที่โชว์รูมแถมให้เวลาเราออกรถนะครับ ก็จะมีรูแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นโล่งๆนะครับ กรอบลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะมีไซส์เดียวนะครับก็คือไซส์พอดีกับป้ายทะเบียนเลยครับ แล้วก็กรอบประเภทที่2นะครับก็คือกรอบกันน้ำแบบสำเร็จรูปนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่วัสดุจะเป็นพลาสติกนะครับก็จะมีฝาหน้าที่เป็นพลาสติกใสนะครับแล้วก็จะมีฝาหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเจาะรูและยึดน็อตกับรูที่รถเรานะครับ แล้วก็กรอบประเภทที่3นะครับก็คือกรอบแบบ handmade นะครับ handmade ก็คือเป็นอะคริลิกนะครับเราหุ้มไป 100% เลยเหมือนทำกรอบพระเลยนะครับตัวนี้จะกันน้ำได้ 100% นะครับ อันนี้ต่อมาเราจะมาดูตัวอย่าง แผ่นป้ายที่ไม่ได้หุ้มกันน้ำนะครับ ตัวนี้สีมันก็จะซีดลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างที่เป็นป้ายเก่าแล้วนะครับ อันนี้ ไม่ได้หุ้มกันน้ำมานะครับ มีรอยชนมาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของกรอบ ไม่กันน้ำนะครับตัวอย่างนี้จะคล้ายๆที่ศูนย์แถมให้ทั่วไปนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีสกรีนโลโก้นะครับ อันนี้จะเป็นกรอบน่าจะเป็นเหล็กหรือไม่ก็สเตนเลสนะครับแล้วก็ที่ศูนย์แถมให้แบบไม่กันน้ำก็จะมีเป็นพลาสติกอีกแบบหนึ่งนะครับ พลาสติกก็จะมีฝาหลังแล้วก็ฝาหน้านะครับ แล้วก็เอาป้ายสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ฝาหน้าประกบไปนะครับ จริงๆตรงนี้มันจะมีโลโก้ศูนย์อยู่นะครับผมเอาเทปแปะไว้นะครับเราก็กดให้มันลงล็อกนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของกรอบแบบไม่กันน้ำนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับก็จะเป็นกรอบแบบกันน้ำแบบสำเร็จรูปนะครับ จริงๆมันจะมีฝาหลังนะครับแต่ว่า ผมไม่ได้เอาฝาหลังมาวางโชว์นะครับผมวาง ยกตัวอย่างให้ดูเฉพาะฝาหน้านะครับ อันนี้จะเป็นไซส์แบบพอดีป้ายนะครับ พอเราครอบก็ได้ประมาณนี้นะครับจริงๆจะมีฝาหลังยึดน็อตที่รถก่อนนะครับ กรอบสำเร็จรูปก็มีหลายขนาดแล้วก็หลายสีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้วัสดุจะเป็นพลาสติก ABS ด้านหน้าจะมีแผ่นพลาสติกใสนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ยาวขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีแบบที่มีเส้นคั่นและไม่มีคั่นก็ได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้จะเป็นขอบเคปล่าสีขาวนะครับแล้วก็มีเส้นคั่นกลาง แล้วก็จะมีตัวอย่างที่เป็น ขอบสีดำนะครับ แล้วก็มีเส้นคั่นกลาง กรอบสำเร็จรูปยาวสุดปัจจุบันที่มีนะครับ ก็จะยาวประมาณ 48 เซนได้ครับ ก็คือไซส์นี้ ครับ ไซส์นี้ก็จะมีสีขาวสีดำมีหลายสีเหมือนกัน แล้วก็จะมีทั้งคั่นและไม่คั่นนะครับ แล้วแต่ความสวยงาม แล้วแต่คนชอบนะครับ สำหรับตัวอย่างสุดท้ายนะครับ จะเป็นกรอบกันน้ำแบบแฮนด์เมดนะครับ แบบนี้จะทำด้วยอะคริลิกหุ้มไปทั้งแผ่นเลยนะครับ ก็คือหุ้มด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเลยนะครับ ไอตัวเกี่ยวนี้ผมเอาไว้เกี่ยวแขวนโชว์ที่ร้านนะครับ เวลาลูกค้าติดกับรถจะมีเพจอลูมิเนียมยึดน็อตที่รูเดิมของรถก่อนนะครับ ตัวนี้ผมแค่เอาไว้แขวนเกี่ยวตะขอโชว์นะครับ ตัวนี้ก็คือกันน้ำ 100% เลย ซึ่งก็สามารถเลือกขนาดได้นะครับ ว่าจะเอาขนาดไหน ปัจจุบันที่ร้านจะมีขนาด 35 ความยาว 35 เซน 40 44 แล้วก็ 46 เซนนะครับ ส่วนความกว้างจะมี 16 เซน เพราะว่าเป็นป้ายที่ไม่ได้ตัดนะครับ อันนี้ตัวอย่างนี้จะเป็นป้ายจริงนะครับ จะมีเลข มีลายน้ำ แล้วก็มีคอสอครบนะครับ ขอบของป้ายก็จะอยู่ครบนะครับ ไม่ได้ ตัดนะครับ ส่วนแบบอื่นๆนะครับ ผมทำรีวิวไว้ใน channel ของป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับ ใน YouTube สามารถดูแบบเพิ่มเติมได้ หรือสนใจจะเข้าไปดูตัวอย่างในเว็บป้ายทะเบียนกันน้ำ .com ชื่อภาษาไทยนะครับ อันนั้นก็จะมีตัวอย่างอยู่หลายแบบ แล้วก็จะมีผลงานที่ทำแล้วก็ติดรถไปแล้วด้วยนะครับ